สวัสดีค่ะทุกคนมือนี้ฝุ่นสิมากเก็บเห็ดบ้านแม่นะคะแกถ่ายรูปแล้วส่งข้อความมาบอกเห็ดเกิดขึ้นเยอะเลยทุกคนเห็ดคอนสนคอนสนน้ำผึ้งอีกแบบนะคะโอ้โหเนี่ยขออภัยทุกคนเวียงกล้องเร็วอีกแล้วฝนอะนูะ่นเห็นไหมคะขึ้นตะก้าฝนอยู่นู่นขึ้นเยอะเลยอะ คือเต็มเลยทั่วเลยนีบ่บริเวณนี้ใบไม้เปลี่ยนสีหมดแล้วนะคะบ้านแม่มีช็อปด้วยนะเยอะนะ perfect, perfect. มาทุกคนเกมเห็ดน้ำกัน I haven't I haven't seen h i s k i n d for long time. long time yeah mm hmm. มาเกมเห็ดบ้านแี่ to see them, but they blend right in with the leaves. <laughs> so yeah the cuddle is the same. I do, and I did mow once and I think I mowed over a few of them, but I you know there's so many leaves that I blew here's another one here. Uh-huh. I think that's, I think that's yeah. oh okay that's okay mommy. That oh and these here yeah they have kind of a fat <laughs> base. And get to it. Wow. This year a lot, huh mama? Huh? Last year I didn't even see it. This kind. Oh, really? Yeah. I think I only see a few uh, over there, right? Yeah, there's a few over there, but mainly right around in this area seems to be Uh-huh. Now these are all yucky. You don't want those are just too old. Mm-hmm. And you might have Yeah. need to get the, the This one called honey mushroom. They kind of look like honey, honey color. You want these? Those yeah, big. That's okay. Yeah whoa lucky me this year <laughs> only the king believed that i didn't have i only get a few this year it doesn't like cold oh, มันเยอะแต่จะเก็บอันดอกเล็กๆนี่ก็จะแก่ไป จนะน่าฟรีซ them ว้าวสวยอันนี้จะถอนไปเลยนะคะแล้วไปตัดที่บ้านจะได้ง่ายสำหรับแม่เกจะไดะ้ตัดยาโอ้โหดู ก็จะเลือกเอานะคะทุกคนในอ่อนๆแบบคือแบบว่าอยากได้แบบอ่อนๆนะ่ะนะสำหรับเห็บอันเนี้ยอันเป็นคอครส่วนอีกแบบนึงนะคะทุกคนอาวชโอ้เลื่นได้ไหมเก็บไปก่อน เสียดายเสียดายเนี่ยบานละบานละไปเก็บน้ำแม่กันบริเวณแม่น่ะมัน,ม,นมันหลายเข้าจะไม่ถ่ายให้เห็นหน้าพวกเขานะคะพวกเขาไม่ค่อยชอบกล้องนะคะทุกคนคะ่ะเดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ Kẹp soi nhang kẹp ui nè, Ui, luôn luôn look at this mama, here. <laughs> so cute, so little, oh thank you luôn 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 Like the little ones? Yeah. This honey mushroom. Is that what they are? Yes. Do they taste like regular mushrooms? Yes. I have to pick some. Yes. You can saute. Saute them. Yes. With butter. I do with uh, oyster sauce. With oyster sauce. Yes. Add some uh, garlic and onion. Mm -hmm. These would be okay to pick tomorrow if I wanted to. Yes. Okay, right. hey, maybe I leave the tiny one over there to grow, oh, okay. grow a little bit more. Yeah. Oh, all those little ones over there. Mm -hmm. Because they, they're still kind of. Small. Oh, these are kind of cute, aren't they? Yeah. <laughs> cute little ones. Mm -hmm. Yeah, everyone. Cool. Oh, behind you, Mama. Oh, I know. They're all over the place. เราปลอดภยัยเพราะว่าแม่ไม่ได้ฉีดยานะคะเจ๊รูกก้ว่าฝนกินแค่ก็เลยไม่ฉีดยาใส่ย,ยานะคะใสย่ยาฆ่ายาดูโอ้โหแปบแปบบ You guys go uh, for moose hunting, Mama? Yeah, we've gone a couple of times. Oh. We haven't seen anything yet. So. Oh, okay. Hi, Papa. Hello. <laughs> ฉันอยากในคลับได้ huh. a ห็ t o ันใช่พ่อบอกวางโทรศัพท์จะเก็บได้เร็วกว่านี้นะจะบอกอือ Yeah, this y e a they grow a lot. แค่แอปเซลย์อออันนี <S <S ้ลองไม่เซลฟี <h <h ่อันใหม่นะคะทุกคนดู ที่ไม้นั่งอยู่นู่นทุ่มตอนทุ่มนึงนี่นี่มาบ้านแม่เนี่ยทุกคนอย่างที่บอกอะเวลาเหตุงานกับสิบโบวางงานก็ยุ่งจริงนะทุกคนยุ่งส่วงนี่ฝนก็ไปอีกโรงเรียนหนึ่งทุกคนคนขขาดนะ่ะเออ เก็บเลี้ยงไว้ตรงเนี้ยจะได้ถ่ายรูปสวยๆอุ๊ยสวยสวยๆสวยๆอันนี้มาเก็บเห็ดหานีหานีเบิงอันนี้ยังน้อยๆอยู่แม่บอกพรุ่งนี้ฉันเก็บให้ก็ได้คือแบบอยากได้จากวิดีโอก็ยังดี สร็จแล้วที่เหลือก็ให้แม่เขาเก็บใส่ตู้ไว้ให้เราแกแกแกบอกว่าแกมีเห็ดในตู้เย็นนะเยอะใส่ช่องแข็งไว้ให้ฝนอะ่ะ ไม่ได้เห็นไ,ไปเบิ่งตรงที่แบบว่า,าปีนั่นที่ฝนท่ันได้รู้จักเขาเนาะที่เขาออกเต็มคอนเลยอะ่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนเห็ดไอคอนสนที่แบบคนอื่นเขาเก็บหันหน้าผมก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนโชคดีที่เราไปเจอคลิปของอาจารย์อดัมชื่ออดัมเป็นเอ็กซ์เปิด เกับเห็ดอ่ะแล้วมันมีเห็ดตัวนี้ก็เลยดีใจเลยเพิ่มความมั่นใจเลย กเงยกอน,นะทุกคนแล้วเดียวพ่อใส่บึงแน่แม่แม่ก็เก็บแล้วยังได้บอกพ่อกันยินเซวถ้าไม่ได้อยู่วางโทรศัพท์อยู่จะเก็บได้เร็วกว่านี้นะกระจับอยู่ละผมฉันต้องถ่ายวิดีโอให้แฟนคลับฉันดูพวกเขาอยากเห็น มันผสมกับหญ้านะทุกคนมันเบิ่งแทบสิบเออกเลยไหมแม่บอกตอนแรกแม่ก็บ่เห็นนะพอดีแกเอาเครื่องเป่านะทุกคนเป่าปเป่าใบไ,ไม้นะแกก็เลยเห็นมันหลายแกก็เลยถ่ายรูปมาฝนกินได้ไหมเห็ดน,นี้แกก็ถ่ายรูปมาแบบว่ามันออกเยอะเลยอะ่ะมีอีกไหม ผสมกับหญ้าทุกคนนี่นี่โอ้โหดูนั่นก็เยอะนะเก็บแป๊บเดียวนะคะทุกคนเนี่ย มีดมาด้วยนะแต่ว่าบริตัดดอกเพราะว่า,าเก็บอย่างเงี้ยเอาเมื่อตัดเป็นเืินจะได้บ่ต้องเหลือแบบเป็นตอสกรปรกบ้านแม่นี่ค่ะว้าวได้เยอะเลยแป๊บเดียวทุกคนคะ่จะเดี๋ยวจะหาต่ออีกนิด เมื่อกี้นี่วางกล้องแล้วก็ไปเดินเก็บนี่ทุกคนกำลังขึ้นอีกพนะนี่น้อยน้อยน้อยนอโอ้เดี๋ยวบอกแม่อันนี้แม่อาจจะเก็บให้นะ นั่งคืนอีกหลายเลยอะเทียบเลยทุกคนปีนี้เห็ดไอเนี่ยจะต้องไปไช่วงนี้ยุ่งมากเลยทุกคนคะ่ะงานยุ่งจริงจจบจากตรงนี้แล้วผมก็เลิกงานจากโรงเรียนก็ไปช่วยครัวยาย นี่บังเน่ก็สิไม่มากระทุ่มทุ่มแล้วนะจะได้มาบ้านแม่เดี๋ยววันเสาร์นี้เราเสาร์นี้สอาจจะได้ไปเก็บเห็ดไก่เดี๋ยวดูก่อนทุกคน <laughs> จะคุณพี่จะว่างไหมไก่เข้ามาเล้วหนาวก็ดีหน้าหนาวไก่เข้ามาทุกทีทุกทีเร้ว ชัดๆโอ้โ oh หอันนี้อ้วนดีสวยนะเป็นเป็นเห็ดไอ้ขอนสนที่แบบไม่ค่อยเหมือนทางอื่นเขาสนก็มีหลายชนิดนะคะทุกคนคะ่ะ อันนี้ลโอ้โหนี่เรายังแบบโอ้โห,โโหทุกคน,นอ้วนๆไปเรื่อยๆนะเนี่ยน้อยๆน้อยๆกำลังเกิดฮะสวยจังเลยโอ้โหเดี๋ยวบอกแม่ว่ามันกำลังเกิดขึ้นเยอะเลยอะ ใบใหม่รวมหมดแล้วทุกคนแต่ว่นดอกใหม่นาะบ้านแม่ก็ยัางงามอยู่หรบ,บอเปล่าสวยมากไกลไปหมดยังโอ้ยนี่นี่ยังมีอยู่ทุกคนนี่โอ้แม่แกเห็นหรอเปล่าเนี่ย กลางคืนนี่โอ้โหน,น,น้อยๆเนี่ยทุกคนอันนี้เล็กนะเนี่ยเล็กนะอันนี้ได้อยู่ น,น้อยไปหรือเปล่ามร๊อกเก็บเล็เก็บกเบอานี่นี่เก็บไปก่อนเพื่อเดียวสิบเบิร์ตฤดูเฮ็ดแล้ว,ลวนี่เจ็นจ๊จ้อยแล้วนี่ คนเด็กไม่ใช่ไหมจีดอุ๊ย come on นี่ดอกกำลังพอกินค่ะที่จะไปบึงเห็นเย่างไปเบิึงหลังบ้านกันด้วยเพื่อมีเหด แต่ก็ไม่แน่หรอกเด้ค่อยกลับมาเดินบริเวณนี้อีกรอบอยังมีอยู่ค่ะแต่เดี๋ยวผนจะไปหลังบ้านกันเบิ้งนี้พี่น้องใบไ,ไม้เปลี่ยนสีหมดเลวโอ้ยแม่อนกุลหลาบทิมโอ้ทำไมทิงอ่ะทุกคนหายไปไหนหมดอันนี้หลังบ้าน ta <tôi> bàn mẹ nè nó thì mà ghép hết nè vẫn thì bây nó sẽ xí đây nhỉ về mày lại bàn nè มเห็ดอะไรเนี่ยโอ้ยเฮ็ดพึ่งหวานพี่น้องแ่าเล้วมีแค่หนึ่งดอกแก่แล้วเสียดายจังโอ้ยพี่เบือ่อปีนี้ไม่มีเห็ดพึ่งหวานเลยเห็ดพึ่งหวานไม่ออกเลยมันหนาวมันเย็น อันนี้แม่น่าจะปลูกอต้นดอกทานตะวันนะบัทันแล้วน <c oughs> ี่ต้นเป็นไงอ้วนอ้วนต้นนี้ยิ่งอ้วนโอ้แข็งแรงมากต้นอ้วนแต่ไม่ทันแล้วละ่ะหนาวแล้วชับของแม่ก็สร้างแล้วตรงที่ตรงเนี้ตรงที่แบบโล่งที่แบบวทุกฝนมาเลือ โอ้ห oh. นี่แหละทุกคนในอนาคตข้างหน้าคุณจะสร้างแบบนี้แหละให้พี่ไหมโอเคจะส่องเห็ดต่อบุ้งดอกไม้แมงงามเยอะออันนี้ที่ฝนซื้อให้วันแม่น่ะสวยมาก วว้าวทุกคนมันยังขึ้นอีกโอ้ยเดี๋ยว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 นี่เห็นไหมคะทุกคนมันยังขึ้นอีกเล็กๆๆๆๆเ เต็มเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะย่างไปมองใดกระทั่วบริเวณเลยแต่ยังน้อยอยู่ทุกคนเดี๋ยวจะให้แม่เก็บรอให้โตอีกนิด โอเคทุกคนได้เยอะแล้วเนี่ยโอเคนะคะทุกคนยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย